สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำนายนะคะ แล้วก็ดูดวงในเรื่องของความรักนะคะ ราศี เมถุนในสถานะที่ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมเลยนะคะ ว่าคนรักแล้วก็คนที่คุณดิวอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง จะเป็นการสุ่มนะคะก็คือ ในช่วง1 ถึง 15 1 ถึง 15 มีนาคมนะคะ ชาวราศีเมถุน คนรักของคุณที่คุณดิวอยู่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยอุ้มมีความรู้สึกว่า ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันงดงามมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณนะคะ นี่คือ The Star The Star นั่นหมายความว่าไพ่ตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่สวยน่ารัก อาจจะมีชื่อเสียง อาจจะเป็นดารานักร้องนักแสดงแดนเซอร์อะไรต่างๆ ที่อยู่ในแสงสีที่อยู่ในท่ามกลางของผู้คน แสดงว่าคนที่คุณเลือกต้องเป็นคนที่สง่างาม อาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นดาว TikTok อะไรต่างๆนะคะ ในความคิดของที่คุณดิวอยู่หรือว่าคู่ของคุณราศีเมถุนนะคะ อุ้มอยากจะบอกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เริ่มต้นในการที่จะเริ่มหาเงินนะเริ่มต้นที่จะเพิ่งจะคิดที่จะทำงาน เพิ่งจะเริ่มต้นสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ อุ้มมองแบบนั้นเขาน่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าอาจจะเพิ่งจะริเริ่มทำความคิด หรือคิดมีไอเดียอะไรใหม่ๆ ที่จะหาเงินนะคะ อาจจะมีลู่ทางมาอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ในสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาฝันนะคะ มันยังหาทางออกไม่เจอ แต่เขามีความคิดที่จะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคู่ดีลของคุณว่างงาน หรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรหรือว่าทำอะไรแล้วไม่สำเร็จเนี่ยเขามีความคิดจินตนาการอยู่เสมอเลย แต่ว่าหนทางหรือว่าความเป็นไปได้มันยังไม่มี คือมันมืดมนไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มันอาจจะเขาเรียกว่าคนที่มาให้ความหวังน่าจะหลอกลวง หรือว่ามัน มาวาดฝันวาดหวังไว้แบบ มันไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันหลอกเขาหลอกลวงว่าจะได้งานวันนั้นวันนี้ หรือว่าจะพาไปทำงานด้วย หรือว่าหลอกลวงเขาเกี่ยวเรื่องของเงินทองอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ดีลของชาวราศีมีนนะคะไม่ใช่ราศีมีนค่ะ ราศีเมถุนต้องระวังเรื่องของคนที่จะมาให้ความหวัง แล้วก็ทิ้งความหวังไว้ทำให้เรารอคอยอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมือนเขารอคอยเรื่องของการเงินแล้วก็การงานอยู่ อยากจะบอกว่าคนรักของคุณราศีเมถุนนะคะ เหมือนกับตอนนี้เขาอาจจะผิดหวัง เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เขาอาจจะโดน ทอดทิ้ง หรือว่าโดนบอกเลิก หรือมันไม่มีทางเป็นไปได้ อาจจะด้วยเขาไม่มีงานหรือเปล่า เขาว่างงานเหรอ หรือยังไง เนี่ยเหมือนเขาเสียสละ เขายอมเสียสละ เขายอมที่จะไม่ไปต่อ เขายอมปล่อยให้คุณราศีเมถุนนะคะ เดินออกไปจากเขาหรือไปคบคนที่ใหม่ๆ ไปคบคนที่ดีกว่าเขา เขามีความรู้สึกว่าเขาเสียสละ เขายอมแพ้ เขาท้อแท้ เขาไม่เอาอะไรแล้ว เขาอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ แบบว่า <coughs> ไม่เอาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย แต่ถามว่าลึกๆเนี่ยเขาก็อยากจะให้มีปาฏิหาริย์นะณตอนนี้เขาอยากจะให้มีปาฏิหาริย์อยากให้มันมีอะไรมาดลจิตดลใจหรือว่ามี ดินฟ้าอากาศจักรวาลได้ช่วยดลบันดาลทำให้ทุกอย่างมันเป็นจริงในเรื่องของความรักเอ่ยการเงินเอ่ยการงานดูเหมือนตอนนี้เขายอมแพ้กับทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเหมือนกับก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นที่ยอมรับของทุกๆคน มันเหมือนตอนนี้เขาล้มหรือเปล่าทำไมไพ่ขึ้นมาแบบนี้เหมือนเขาล้มอ่ะเหมือนเขาแย่ทั้งเรื่องการงานการเงินอุปสรรคอะไรมากมายเลยแต่อุ้มคิดว่านะคะคนที่คุณดิวอยู่หรือว่าคนที่คุณรักนะคะของชาวราศีเมถุนเนี่ย เขาจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ในอนาคตทุกๆอย่างเพราะเขาเป็นคนที่เก่งเขาสามารถที่จะ balance แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แก้ไขสถานการณ์ได้ดีแต่ที่ผ่านมาคิดว่าเขาน่าจะล้มเหลวเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเสียชื่อเสียงหรือทุกอย่างมันอาจจะพังทลายจากที่เป็นคนดังเคยดังเคยมีเคยรวยเคยสวยเคยหล่ออะไรประมาณนี้ค่ะเขารอคอยเขามองความหวังมองอนาคตไกลๆว่าเมื่อไหร่เขาจะมีอนาคตแล้วก็ประสบความสำเร็จสักทีนะคะสิ่งที่เขามองตรงนั้นนั่นหมายความว่าเขาอยากจะไพ่เนี่ยค่ะครอบครัวขึ้นมา แสดงว่าสิ่งที่เขาอยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดอยากที่จะให้การงานดีการเงินดีแสดงว่าเป็นสิ่งเรียกร้องของชาวเมถุนนะคะเพราะว่าเขาอะรอโอกาสมองโอกาสไปแบบไกลๆมากๆเลยว่าเมื่อไหร่เขาจะมีเมื่อไหร่เขาจะมีพร้อมครอบครัวเขาอยากอยู่กับคุณทำไมเขาเห็นคุณเป็นคนในอนาคตของเขานะคะคุณราศีเมถุน ตอนนี้เขาขาดทุกอย่างให้รอเขาหน่อยเนาะให้รอเขาหน่อยเหมือนตอนนี้เขาล้มอะ คุณไปทำอะไรเขาว่าคุณตัดสัมพันธ์เขาหรอ เขาอยากจะไปสู่โลกใหม่แล้วเขาอยากจะมีชีวิตใหม่ๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากได้งานใหม่อยากทำตัวใหม่คืออยากให้มีชีวิตเนี่ยมันดีขึ้นนะคะมันเหมือนเขาโดนไล่ออกมาจากบ้านเหรอคะคุณไล่เขาจากความรักเหรอคะ คุณคิดว่าเขาไม่โอเคใช่ไหมคุณคิดว่าเขาไม่สมฐานะของคุณใช่ไหมหรือว่าเขานิสัยไม่ดีคุณถึงไล่เขาออกมาอะไรประมาณนี้คือคุณอาจจะไม่ตรงสเปคเขาเขาอาจจะไม่รวยอาจจะไม่อะไรเหมือนเมื่อก่อนซึ่งตอนที่คุณคบกับเขาคุณคิดว่าเขามีตังค์มีหน้าที่การงานที่ดีแต่เขาไม่มีอะไรคุณก็เลยไม่สนใจเขาเขาก็เลยต้องเหมือนโดนหนีห่างหรือว่าต้องออกห่างจากความรักสักพักหนึ่งอะค่ะเพื่อที่จะรักษาแผลใจแล้วก็เพื่อที่จะดูลาดเราว่ามันสามารถที่จะเป็นไปในทางทิศไหนได้บ้าง The Emperor นะคะ คือเขาจะไม่บอกปัญหากับคุณหรอกค่ะว่าเขาติดปัญหาอะไร ถ้าหากว่าเขาเงียบๆหรือว่าเขาไม่พูดอะไรไปนั่นแสดงว่าเขามีปัญหาอะไรมันอยู่ในอกของเขามากมายเลยนะคะสำหรับคู่ของคุณราศีเมถุนนะคะ คนที่คุณดิวอยู่นะตอนนี้มีปัญหามากมายเหลือเกิน เรื่องของหน้าที่การงานการเงินอุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยเขาเหมือนคนหมดตัว เหมือนคนนิสัยไม่ดีแล้วคุณแบบไม่สนใจเขาหรือว่าที่เขาเงียบไปเพราะเขามีปัญหาส่วนตัวมากมาย ไม่สามารถบอกกับคุณได้อาจจะด้วยอายหรือว่ากลัวสังคมไม่ยอมรับนะคะ เขาเป็นคนไม่พูด เขาหมดเป็นคนมีอีโก้ เขาคิดว่าคุณสองคนเป็นคู่กันนะคะ ทั้งสองคนมาเจอกันเพราะว่าจักรวาลดลบันดาลให้เราสองคนมาเจอกันมารักกันแล้วก็มาสืบทอดมีลูกมีหลานนะคะไพ่นะคะ The Lover นะคะบ่งบอกว่าคุณเกิดมาเพื่ออยู่คู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคงหนีกันไม่รอดนะคะ แล้วก็ไพ่นี้นะคะขึ้นมาแสดงว่าในอนาคตนะคะถ้าคุณต่อสู้กันต่อไป มีอนาคตมีความหวังที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ ใช้ชีวิตมีครอบครัวมีลูกมีหลานนะคะ ไพ่ความรักขึ้นจากคู่ของคุณนะคะ คุณเมถุนสถานะไม่ชัดเจน หรือว่ายังหลบๆซ่อนๆอยู่เขารักคุณนะคะ รักคุณแบบหมดหัวใจเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือว่ามาสานสัมพันธ์รักอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสรอไปก่อนนะคะ สิ่งที่คุณตัดขาดกันไม่ได้นะคะก็คือบ่วงพันธนาการในเรื่องของ 18 บวกนะคะ ความถวิลหาเวลาที่นอนมักจะคิดถึงกันเสมอ นั่นก็คือในเรื่องของ 18 บวกนั่นเองนะคะ ที่คุณสองคนเข้ากัน คุณทั้งสองคนเนี่ยหลังจากที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งอะค่ะ อยู่ๆมันก็เกิด เพราะความอีโก้สูงอาจจะด้วยทั้งสองคนเลย อยู่ๆคุณก็ปะทะอารมณ์กัน คุณใส่อารมณ์กัน แล้วความรักมันก็พังทลาย พอพังทลายลงเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย คือด้วยความที่ต่างคนต่างมีอีโก้แล้วใช้อารมณ์ใส่กันอะคือคุณก็ไม่ดีกันสักที เพราะว่าต่างคนต่างไม่พูดเนาะ ทำอะไรไม่ถูกเลยเนี่ยทำอะไรไม่ถูกไม่รู้ทำยังไงทำไมอุปสรรคมันเยอะมากมายนะคะ อุปสรรคมันเยอะมากมายนะคะ คู่ดีลของคุณเป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อนทำงานก็ชอบใส่อารมณ์กับงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยไปที่ไหนก็มักจะพังเสมอ เพราะฉะนั้นคนที่คุณดิวอยู่นะคะ ถ้าหากว่าคุณกลับเข้ามา คบกัน คุณต้องบอกเขานะคนคนนี้ให้ใจเย็นๆ ไม่ว่าอะไรให้ขับรถก็ขับรถเร็วนะคะ อารมณ์ก็อารมณ์ร้อน แล้วชอบเอาอารมณ์ไปใส่ในหน้าที่การงาน แล้วก็เอามาใส่กับคนรักนะคะ มันเลยทำให้หลายๆอย่างอ่ะมันแตก บ่งบอกว่าในอนาคตอะค่ะ มันจะมีเรื่องของการงาน แล้วก็ สักได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้คุยกันอยู่ หรือว่าคุณทะเลาะกันอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหา เพราะว่าปัญหาที่มีอยู่มันจะหมดไป แล้วมันจะทำให้คุณนะคะ กลับมาเนี่ย คุณจะได้สร้างครอบครัวกัน มันหนีกันไม่พ้นไหมอ่ะ เนี่ยด้วยตัวเนี้ย The Emperor กับเนี่ย The Lover มันคือคู่กัน มันคือคู่กันคุณหนีกันไม่พ้น แล้วคุณก็ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แล้ว อุ้มคิดอย่างนั้นนะ เนี่ยคุณหนีกันไม่พ้นยินดีด้วยที่คุณได้ไพ่พวกนี้ นั่นหมายความว่าในอนาคตคุณต้องคู่กันนะคะ บทสรุปของเรื่องนี้คือด้วยการที่คนเราจะคบกันบางทีมันก็จะมีทะเลาะกันบ้าง ดีกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สุดท้ายอุ้มมองว่าถ้าเป็นคู่แท้ มันจะหนีกันไม่รอดเนาะหนีกันไม่รอด แล้วสุดท้ายก็จะแบบว่าต้องแบบได้อยู่คู่กันได้สร้างครอบครัวกัน นี่ถ้าหากว่าได้เช็คดวงชะตานะคะ ในเรื่องของวันเดือนปีเกิดจะรู้เลยว่าคุณเป็นคู่แท้ จะได้แต่งงานกันจนมีลูกมีหลาน เพราะฉะนั้นเนี่ยทะเลาะกันคือเสียเวลา ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นไปตามดวงอย่าทะเลาะ แล้วก็เฉยๆนิ่งๆไว้ วันนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะ ชาวราศีเมถุนและคู่ของคุณ คู่ partner ของคุณคนที่คุณดีลอยู่ที่กำลังมีปัญหาและไม่มีปัญหานะคะ ขอให้สมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะ A-M 8989 นะคะ add ไลน์ทักไลน์ส่วนตัวนะคะ ค่าดูดวงส่วนตัวเราจะส่งให้ทางไลน์นะคะ ปรึกษาเราได้เรื่องของความรัก เรื่องของวันเดือนปีเกิด การเปิดบ้านใหม่ ขอโทษค่ะ หรือว่า เกี่ยวเรื่องของตัวเลขนะคะ เลขดีเลขร้ายที่จะนำมาใช้กับชีวิตประจำตัว อะไรที่มันหนุนเรื่องของความรัก แล้วก็อะไรที่มันหนุนทำให้เราร่ำรวยมากขึ้น แล้วก็ทำให้อุปสรรคลดน้อยลง ควรตัดตัวเลขอะไรที่เป็นหายนะสำหรับชีวิตเรานะคะ ทักทายมาดูดวงกันได้ อุ้มจะมาพูดถึงเรื่องดวงนะคะ ในช่วง 1-15 นี้จนครบ 12 ราศี แล้วก็จะต่ออีกทีนึงก็คือวันที่ 15 ถึง 30 มีนาคมนะคะ จะมาอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย